ท่านเตียบันก็ไปอยู่ที่เกาะสองท่านครับอย่าไปอยู่เป็นเพื่อนคุยกับฮุนเซนเลยนะครับ ท่านไปอยู่ที่เกาะสองท่านนะฮะกับลูกกับหลานท่านที่เกาะสองนะครับ ไอ้เกาะสองจะเว้นเข้าไว้ให้ท่านเตียบันนะครับมาเนี่ยนะเผื่อฮุนเซนเป็นอะไรไปเนี่ยนะไปเฝ้ารากมะม่วงมะม่วง ท่านเตียบันก็ยังขึ้นมาปกครองดูแลชาวกัมพูชาได้ ฮุนเซนทำไมเงียบไปใช่ไหมครับไอ้ฮุนเซนมันเงียบเนี่ย เพราะมันไปทะเลาะกับเตียบันอยู่ไงไปทะเลาะกับท่านเตียบันอยู่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยโวยวายไอ้เตียบันไอ้เหี้ยมึงเป็นเพื่อนนะกูแท้ๆไม่ออกมาช่วยกูเลยปล่อยให้กูโดนลุมอยู่คนเดียวเลย แล้วแถม มีข่าวลือมาอีกว่ามึงเนี่ยวางแผนจะยึดอำนาจกูนะครับมาไปทะเลาะกันอยู่อะสองคนนะครับไอ้ไอ้ฮุนเซนนะฮะกับท่านเตียบันท่านเตียบันก็ปฏิเสธว่าไม่มีไม่จริงนะครับ ไม่จริง นะครับไม่จริงมึงต้องออกมาพูดช่วยกูบ้างที่นะครับ เมื่อวานเตียบันท่านเตียบันเลยต้องออกมาหน่อยนะครับว่า เอ่อ กัมพูชาต้องการให้ไปศาลโลกอะไรนะแต่พูดแบบอึดอัดใจท่านเตียบันนะพูดแบบอึดอัดใจนะครับมาเนี่ย ฮุนเซนเนี่ยจริงๆเลยนะครับ เขากลัวเครื่องบินรบเรานะครับ เรื่องปะทะกันด้วย ทหาร กับกองทัพภาคที่สองดวลด้วยปืนใหญ่อะไรเนี่ยเขายังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับเขาถือว่าเขาก็มีประสิทธิภาพพอสมควร ทั้งจรวดทั้งปืนใหญ่อะไรได้ดวลกัน ยิงกันเป็นเดือนแน่นะครับแต่เขากลัวปิดเกมด้วยเครื่องบินรบของกองทัพอากาศเราเนี่ยนะครับ เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า อะไรเนี่ยนะครับกริปเพนเนี่ย อันเนี้ยถ้ามันมีปะทะแนวชายแดนเครื่องบินของกองทัพอากาศเนี่ย สายหนึ่งบินไปบอมชายแดน เพื่อทำลายที่มั่น ของปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามแต่อีกสายหนึ่งไปบ้านฮุนเซนเลย ปิดเกมตรงนั้นเลยท่านเตียบันก็ไปอยู่ที่เกาะสองท่านครับอย่าไปอยู่เป็นเพื่อนคุยกับฮุนเซนเลยนะครับ ท่านไปอยู่ที่เกาะสองท่านนะฮะกับลูกกับหลานท่านที่เกาะสองนะครับ ไอ้เกาะสองจะเว้นเข้าไว้ให้ท่านเตียบันนะครับมาเนี่ยนะเผื่อฮุนเซนเป็นอะไรไปเนี่ยนะไปเฝ้ารากมะม่วงมะม่วง ท่านเตียบันก็ยังขึ้นมาปกครองดูแลชาวกัมพูชาได้นะครับ มันก็ขู่ไปงั้นแหละครับมีจรวดต่อสู้อากาศยานมันจะมีสักกี่ลูกครับมาเนี่ย นะฮะมาเนี่ยมันจะมีสักกี่ลูกก็ไม่รู้นะครับ เขาให้มาครับส่วนใหญ่อาวุธของทางเขมรเนี่ยเขาจะให้มาจีนให้มานะครับไม่รู้แม่นซ้อมจุดเป็นหรือเปล่าไม่รู้มาเนี่ยแต่กูว่ามึงชำนาญเท่ากับ ประชาชนพี่น้องกูทางภาคอีสานไม่ได้จุดบั้งไฟพญานาค <laughs> เราอย่าไปคิดเกลียดประชาชนชาวเขมรนะ นะครับ อย่าไปคิดเกลียดเขานะครับมันแค่เกิดข้ามแดนไปทางกัมพูชา เรารักกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าไทยลาวนะครับมารักกัน เราแยกฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตออกไปที่เขามาหาเรื่องเพื่อจะเพิ่มกระแสนิยมในตัวฮุนเซนฮุนมาเน็ตให้ประชาชนกัมพูชาเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยเก่งเว้ยอะไรเว้ยนะครับ เวลาเลือกตั้งจะได้มีอำนาจอีกอะไรอีก ไอ้ห่ามึงปกครองดูแลเขมรยังไง สามสี่สิบปีรวยเฉพาะมึงอะแต่เขาจนกันทั้งประเทศเลย นะครับ พี่น้องชาวเขมรเขาเดือดร้อนนะต้องเข้ามาขายแรงงานมาทำงานที่ประเทศไทยตก ห้าแสนคนในระบบนะครับนอกระบบอีก น่าจะรวมกันเป็นล้านคนนะครับมาทำงานที่ประเทศไทย ส่งเงินกลับไปให้ปู่ย่าตายายเขาในเขมร ไอ้ฮุนเซนแม่งรวยคนเดียว หาแดกกับไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนการพนันตามแนวชายแดน มันแย่ครับมันแย่นะฮะ เราไทยกับเขมรเนี่ยเดี๋ยวก็ดีกันครับหมดฮุนเซนไปแล้วเนี่ยมันก็ดีกันครับไอ้นี่มันบ้าไอ้ฮุนเซนนี่มันบ้าครับ มันบ้าอำนาจมันกลัวจะสูญเสียอำนาจนะ เดี๋ยวไม่มีฮุนเซนแล้วก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเหมือนเดิมนะฮะ อ้าวไอ้ณัฐพลบอกทำไมหน้าคุณ คล้ายอาเรวัตจังก็กูไงเล่าไอ้ณัฐพลแม่มึงเนี่ย <laughs> เออปวดหัว <laughs> เออณัฐพล ตอนนี้ฮุนเซนเงียบเพราะว่าได้รับยาแล้วหมอจ่ายยานะฮะ หมอจ่ายยาให้นะครับยา ยาจิตเวชนะครับ หรือไม่งั้นก็ลูกหลานแอบผสมให้กินเพราะมันดื้อครับระดับฮุนเซนเนี่ย หมอว่าบ้าบอกกูไม่บ้านะครับหมอบอกท่านฮุนเซนบ้ามันก็บอกกูไม่บ้านะครับ <laughs> เออ ยาคลายเครียดครับยาจิตเวชนะฮะมาเนี่ย กินกันเยอะครับกินกันเยอะผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราก็กินกันเยอะนะครับยาระงับประสาทนะฮะ ท่านหานพลสบายดีครับท่านหานพลสบายดีนะครับยังไปกินกาแฟเนี่ยป่านเนี้ยแม่นแดกกาแฟและหานพลเนี่ยมากินกาแฟเซ็นทรัล กินที่บ้านก็ไม่ได้นะครับต้องไปกินเซ็นทรัลนะฮะ ต้องไปกินเซ็นทรัล ฮุนเซนไม่โพสต์เลยใช่ไหม สงสัยหลานเอา iPad ไปเล่นนะครับมาเนี่ยฮุนเซนเนี่ยนะครับ <laughs> หลานเอา iPad ไปเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมานะ <laughs> ปกติถ้าเลี้ยงหลานท่านก็จะดีนะฮุนเซนเนี่ยดูเล่นกับลูกกับหลานอะไร นะครับ หลานแอบเอา iPad ไปเล่นนะฮะ <laughs> หรือเราไปตัดเน็ตเข้าก็ไม่รู้ไม่มีเน็ตก็ไม่รู้นะครับหาเน็ตยังไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวยาหมดฤทธิ์มันก็ออกมาโพสต์อีกครับฮุนเซนเนี่ยนะครับ <laughs> ท่านรออีกไม่ไม่กี่วันแล้วครับตอนนี้ ลูกหลานบังคับให้กินยาบ้าอยู่ ผมว่าไม่ได้คุยแล้วครับไม่คงไม่ได้คุยกับทางไทยแล้วครับต่างคนต่างโกรธกันแล้วนะครับเจอกันนี่โดดต่อยกันแล้วนะครับ โดดต่อยกันนะ
จากนี่ไปแพ ครึ่งชั่วโมง
เล็กแววกาแฟมากินนะ เน็ตไม่หมดแล้วครับฮุนเซนมันเงินเยอะครับแต่มันไม่รู้จะซื้อที่ไหนไงเน็ตมันไปไม่ถึงไง <laughs> มีเงินแต่มัน เออ มันมีเงินแต่ว่ามันมันไม่รู้จะไปซื้อเน็ตที่ไหนไงตัวมันต้องหลบซ่อน แต่ผมคิดว่าที่เราพูดไปว่ามึงระวังเถอะ
ลงแพแล้วต้องกลับบ้าน
นะครับเครื่องบินรบประเทศไทยเนี่ยจะไปบอมมึงอ่ะมันน่าจะหลบไปอยู่อุโมงค์ใต้ดินตรงไหนไม่รู้นะครับมาเนี่ยนะครับเลย เลยเน็ตไปไม่ถึงนะครับ ถ้าตอนไหนมันไม่โพสต์นี่แสดงว่ามันมุดอยู่ใต้ดินนะครับมันมุดอยู่ใต้ดินนะครับ
ไม่ว่าง
แต่ถ้าขึ้นมานอนบ้านนะฮะมาเนี่ย โอ้ กัมพูชาเขาหนักครับ หนักตรงตรงไหนท่านรู้ไหมครับหนักตรงสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมา anti boycott แล้วก็ให้จัดการแก๊งสแกมเมอร์ ในประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นหลานของ ฮุนเซนเครือข่ายผลประโยชน์ของฮุนเซน จีนก็ต้องการให้ปราบมหาอำนาจทั้งคู่เลย นะครับ มหาอำนาจทั้งคู่เลย อันนี้เขาแย่ครับเขาแย่และรายได้จากบ่อน จากแก๊งสแกมเมอร์ไทยก็จัดการอีกรายได้ส่วนหนึ่งมือขวาเขาไอ้ตำรวจ ประเทศไทยก็บุกเข้าทลายอีก ผมว่ายิ่งบ้าใหญ่นะครับที่หมอให้กินสองเม็ดเนี่ยฮุนเซนมึงต้องกินสี่เม็ดนะฮุนเซนมันไม่กล้าดวลกับไทยแล้วครับมันก็ทำเป็นมาแอคอยู่อย่างนั้นแหละ ท่านเหมือนกับเรามีเรื่องกับเด็กนะ นะครับและเด็กก็ทำเป็น โวยวายโวยวายมาท้าเราอยู่ริมรั้วเนี่ย นะครับเราจะออกไปกระทืบตบกระโหลกมันก็เดี๋ยวไปฟ้องเขาอีกนะครับไปฟ้องทั่วโลกอีกว่าเรารังแก มันไม่กล้าแล้วครับ มันไม่กล้าศักยภาพมันสู้เราไม่ได้จริงๆนะต้องยอมรับนะครับ